ข้อปฏิบัติเพื่อดับความดำริอันเป็นอกุศล ช่างไม้ก็ความดำริอันเป็นอกุศลเป็นอย่างไร ช่างไม้ความดำริในกามความดำริในพยาบาท ความดำริในการเบียดเบียน เหล่านี้เรากล่าวว่าความดำริเป็นอกุศล ก็ความดำริเป็นอกุศลนี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด แม้เหตุให้เกิดแห่งความดำริเป็นอกุศลเหล่านั้นเรากล่าวแล้วว่ามีสัญญาเป็นเหตุให้เกิด สัญญาเป็นอย่างไร แม้สัญญาเล่าก็มีมากหลายอย่าง มีประการต่างๆสัญญาใดเป็นสัญญาในกามเป็นสัญญาในพยาบาท เป็นสัญญาในการเบียดเบียน ความดำริเป็นอกุศลมีสัญญานี้เป็นเหตุให้เกิด ช่างไม้ก็ความดำริอันเป็นอกุศลเหล่านี้ดับไม่เหลือในที่ไหน แม้ความดับแห่งความดำริอันเป็นอกุศลนั้น เราก็กล่าวไว้แล้ว ช่างไม้ในกรณีนี้ภิกขุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดจากวิเวกอยู่ ความดำริเป็นอกุศลเหล่านี้ย่อมดับไม่เหลือในปฐมฌานนั้น ช่างไม้ก็ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นอกุศล ช่างไม้ภิกขุในธรรมวินัยนี้ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่นเพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความงอกงามเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ช่างไม้ผู้ปฏิบัติอย่างนี้แลชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นอกุศล ช่างไม้ก็ความดำริอันเป็นกุศลเป็นอย่างไร ช่างไม้ความดำริในเนกขัมมะ ความดำริในความไม่พยาบาท ความดำริในความไม่เบียดเบียน เหล่านี้เราก็กล่าวว่าความดำริเป็นกุศล ช่างไม้ก็ความดำริเป็นกุศลนี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด แม้เหตุให้เกิดแห่งความดำริเป็นกุศลนั้นเรากล่าวแล้วว่ามีสัญญาเป็นเหตุให้เกิด สัญญาเป็นอย่างไร แม้สัญญาก็มีมากหลายอย่างมีประการต่างๆสัญญาใดเป็นสัญญาในเนกขัมมะ เป็นสัญญาในความไม่พยาบาท เป็นสัญญาในอันไม่เบียดเบียน ความดำริเป็นกุศลมีสัญญานี้เป็นเหตุให้เกิด ช่างไม้ก็ความดำริอันเป็นกุศลเหล่านี้ดับไม่เหลือในที่ไหน แม้ความดับแห่งความดำริที่เป็นกุศลนั้นเราก็กล่าวไว้แล้ว ช่างไม้ในกรณีนี้ ภิกขุบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุขเกิดจากสมาธิอยู่ ความดำริอันเป็นกุศลเหล่านี้ดับไม่เหลือในทุติยฌานนั้น ช่างไม้ก็ผู้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นกุศล ภิกขุในธรรมวินัยนี้ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งมั่น เพื่อความตั้งมั่นเพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความงอกงามเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ช่างไม้ผู้ปฏิบัติอย่างนี้แลชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งความดำริเป็นกุศล